พี่จำเป็นที่พี่ต้องไปจริงๆแก้ตอง
เจ้าพี่
ธิดารัตน์
เจ้าพี่จริงๆด้วย
ธิดารัตน์น้องพี่
เจ้าพี่ไม่ต้องเข้ามาเลยค่ะ
ทำไม
อย่าเข้ามา
ไม่เป็นไร จำพี่ไม่ได้หรือไงไม่เจอกันแค่ไม่กี่เดือน
คือว่าหม่อมฉันหม่อมฉันอยู่ในกลุ่มเสี่ยง หม่อมฉันหม่อมฉันต้องกักตัวไหมคะ สิบสี่วัน
กักตัวอะไรหันหน้ามาหาพี่นั้นอยู่ห่างก็ได้มาหันมา
ไม่ดีหรอก
เราหันหลังทำไมเราบอกให้หันหน้ามา
เจ้าพี่ จะดีหรอกไหมคะ
หันมา เหอ ใคร ใครทำ
แต่สมทวน
ไม่ต้องพูดเลย ไม่ต้องพูดไปกับพี่เดี๋ยวนี้เลย
ไปไหนเจ้าพี่
ไปกลางทาง แล้วไปตามหามัน
เขาชื่อสมควรสมควร
เมื่อน้องสาวท้อง
กล้าทำ
คอยนะ
ไปตามหาคน
น้องกูท้อง
ไม่ฟังเลยเหรอ
ที่ทำให้น้องสาวท้อง
กันตอง
เฮ้ย เฮ้ย ตายแล้วจริงๆด้วยอ่ะพี่โม วิญญาณแกไม่ไปสู่สุคติอีกแล้วเนี่ย
กันตองกูยังไม่ตาย
ยังไม่ตาย
กูยังไม่ตาย
นี่เออเออทำไมแกไม่โตขึ้นเลยอะพี่โม
กูไม่โต
ฮะ
แต่มึงเอาไปทำอะไรมา
ไม่ต้องมาอะไรไม่ต้องมาว่าอะไรฉันเลยแกไม่ดูแลฉันแกก็เลย
ตอง
ปล่อยให้ฉันอยู่บ้านคนเดียวฉันก็ท้องไม่มีพ่อเนี่ย
ฮะนี่แกตองมึงท้องเหรอ มึงท้องได้ยังไงใครท้องกับมึงใครทำมึงท้อง
เขาบอกว่าเขาว่าเป็นคนใหญ่คนโตในเมืองพี่เขาชื่อว่าเขาเป็นทหารน่ะแต่ฉันจำได้แค่ว่า
ชื่ออะไร
เขาชื่อว่า อัครเดช เกิดก้อง การไกล อภินิหารม้านินมังกร กระใส น้ำน้ำเย็นฉ่ำอะไรก็ไม่รู้อะพี่
นี่ชื่อเหรอ
ชื่อ
กูว่าไม่ใช่แล้วกินแปลกๆแล้ว
แต่แต่พอฉันบอกว่าฉันเป็นน้องของพี่หม้อเขาก็หนีฉันไปเลย
กูรู้จักไอ้คนเนี้ย
พี่รู้เหรอ
กูรู้
พาฉันไปพี่
ไป
พาน้องสาวไปหาคนทำให้ท้อง มาดูกันคู่ที่สาม
แม่จ๋าคิดถึงแม่
เฮ้ย เฮ้ย สมชาย ที่มาไงเนี่ย
อีแมว
เอ๊ะที่กลับมาตั้งเมื่อไหร่เราเรียนจบแล้วไง
ไอ้ยิบหายเอ้ยเมื่อกี้ อีแมว
ฮะ
มึงซ่อนอะไรไว้ข้างหลังอ่ะ
ใครทอดอะไรเล่า
หันหลังให้กูดู ไม่มีอะไรเมื่อกี้อะไรสูงข้างหลัง
ไม่มี
หันหน้ามาคุยกับกูสิ อีแมว
ฮะ
มึงเป็นฤทธิ์สีดวงใช่ไหม
ใครจะเป็นเราพี่
อ่ะอ่ะกูบอกให้แขวนหลวงปู่เข็ม
ไม่ใช่นี่ฉันไปผ่าตัดมามดลูกยังบวมอยู่
มดลูกหรือไข่ดันไอ้ชิบหาย นี่แมวมึงนี่นะกูออกตามหามึงตั้งนานเนี่ย
พี่ ไม่เอา
หลายเดือน มึงท้องใช่ไหม
อืม
มึงท้องกับใครมึงบอกกู
ท้องกับผัวสิ
ผัวมึงเป็นใคร
โอ้ยผัวฉันเขาเขาเขาบอกเขาชื่อถลอกศักดิ์ ถลอกศักดิ์นามสกุล
รูป รูปร่างเป็นไงรูปร่าง
รูปร่างเหรอ ตกกระปรกหน่อยอะพี่
ผมผอม
แต่ ผอมๆสูงๆเหม็นมาก
เหม็นไหม ถ้าเกิดเหม็นกูรู้ว่าผัวมึงเป็นใคร
ใคร
กูรู้แล้วกัน
พี่รู้เหรอ
ตามมา
น้องสาวไปตามหาผัวดูซิเรื่องราวยังไงเราไปครับกำลังสนุกทีเดียว ดูดิครับ อะไรจะ